บ้าน สร้าง ใกล้จะเสร็จเหลือประมาณสัก 20% ตอนนี้ทำบันไดหน้าบ้านตัวนี้คือทำเสร็จแล้วนี่ขั้นตอนการทำบันได ก็ใช้อิฐมอญก่อ เป็น7ขั้นบันได กว้างประมาณ 35 เซนขั้นบันไดนะครับความสูงประมาณ 18 เซนติเมตร ก็ใช้อิฐมอญก่อเป็นชั้นๆขึ้นมาไล่กันตามลำดับ ความสูงต่ำ ขั้นแรกเราก็วัดตามข้างฝาก่อน ตีเส้นข้างฝาแบบง่ายๆแบ่งช่วงละ35 เซน ต่อมาเราก็ขีดเป็น เส้นละ18 เซน เพื่อปูกระเบื้องเสร็จก็ประมาณไม่เกิน20 เซน ครับ ก็ใช้อิฐมอญก่อ ขึ้นไปเรื่อยๆ ช่วงนี้ก็ช่างก็ทำการก่ออยู่ จะก่อจนครบ7ขั้นบันไดนะครับบันไดหน้าบ้านเราทำ7ขั้น ช่างก็ก่อไปเรื่อยๆ ทุกก้อนก็ใส่ปูน นี่ ได้มา ช่วงว่างข้างในนี่เดี๋ยวเราจะเอาทรายเติมหรือดินเติม ให้เต็มแล้วก็เราก็จะเทปิดด้านบน แต่ทุกจุดเราก็ต้องฝังเหล็กเส้นไว้นะฮะเขาเรียกหนวดกุ้งนะครับ ฝังให้โผล่มาประมาณสัก5 เซนเพื่อความแข็งแรงกัน บันไดล้มนะครับ แต่ละจุด แต่ถ้ายึดติดกันแล้วบันไดก็จะอยู่ เพราะตรงนี้พื้นมันที่เราทำเทพื้นนี่เราก็จะแข็งแรงอยู่แล้ว ทำพื้นไว้ก่อนให้แข็งแรง นะแนว ด้านในสุดเราจะเป็นรอยขีด สีเมจิกเราจะหมายไว้ให้ช่างเขาก่อเพื่อแล้วฉาบขึ้นมามันก็ปูกระเบื้องขึ้นมาความสูงก็จะเพิ่มขึ้นไป ก็ดูวิธีการก่อของช่างไปเรื่อยๆนะครับ ช่างก็ก่อมาได้3ขั้น ขั้นที่2แล้วเริ่มขั้นที่3นะครับ บันไดขั้นที่3ข้างในก็ จะไม่มีอะไรต่อเราก็จะขน ทรายมาถมขนดินมาถมให้แน่น กำลังทำบันไดขั้นที่ 1 2 3ขั้นที่4แล้วครับ5ขั้น นี่ถ่ายลักษณะมุมไกลตอนนี้ก็ตักทรายใส่แล้วครับ1ขั้น2ขั้น3ขั้น4ขั้น5ขั้น6ขั้น7ขั้นก็ทำไปแล้วแต่ความสูงของบ้านนะครับ แล้วก็เริ่มถม1 2 3 4 5 6 7รวมบันไดถึงบนสุดนะครับตอนนี้เราเริ่มถมแล้วครับโดยใช้ทรายอัดถม ใช้ทรายถมอยู่ ก็ พวกช่างก็ใช้ทราย มาถมให้เต็ม แล้วเดี๋ยวเราก็จะเททับไปอีกทีหนึ่ง ถมมันจนเต็มนะครับ เราก็จะถมจนเต็ม การทำขั้นบันไดนี่จะว่า ยากหรือง่ายก็พิจารณาดูกันเองครับแต่ก็ดูด้วยสายตาก็ไม่น่าจะยาก คือเราจะไม่เทใช้คอนกรีตเท เพราะว่า มันเป็นพื้นที่แน่นหนาอยู่แล้ว เราเทพื้นไว้แน่น แต่ถ้าบันไดที่เราไม่ได้เทพื้นแน่นก็ต้องเทคอนกรีต แต่พอดีพื้นที่ตรงใต้บันไดเราไม่ได้ใช้อะไรเราก็ถม บางคนก็ใช้ที่แต่มันแคบเก็บของอะไรก็ไม่ค่อยได้1ขั้น2ขั้น3ขั้น4ขั้นทั้งหมดใช้บันได5ขั้น ช่างก็ทำมา5ขั้น6ขั้นรวม บันไดทั้งหมดมี5ขั้นจะเป็นเลขคี่ การเดินก็จะสะดวก จะถมไปเรื่อยๆทุกชั้นนะครับทุกขั้นบันได ถมจนเต็ม ช่างก็เหยียบให้แน่นๆช่างเขาก็จะเหยียบให้แน่นๆ ก็จะถมไป เรื่อยๆ ถ้าเมื่อทรายเต็มแล้ว เราก็ต้อง จะเทก่อดินกี่ปิดหน้า ใช้ปูนเทปิดข้างหน้าอีกทีนะครับ เนี่ยตอนนี้เราก็ใช้จอบอัดอัดอัดให้ทรายมันแน่นคนขึ้นไปเหยียบ สภาพนี้เราดูด้านข้างนะครับ ด้านข้างของบันได ก็จะเห็นเป็นขั้นๆ เห็นเป็นขั้นๆอยู่หนึ่งเห็นชัดนะครับ อยู่ด้านข้างจะเป็นเหลี่ยมเป็นมุมเสา1 2 3 4 5อันนี้คือด้านข้างก็ถมใส่ ถมเอาทรายถมอัดไปเรื่อยๆ หลังจากอัดเสร็จแล้วเทหน้าแล้ว ลักษณะบันไดก็จะเป็นแบบนี้ ด้านหน้าเราก็จะเท ทับขั้นบันไดไว้ น่าจะเป็นบันได1 2 3แต่นี้เราจะปูกระเบื้องอีกทีนะครับตอนนี้เราเทไว้ก่อน เดี๋ยวจะให้ช่างกระเบื้องปูอีกทีหนึ่ง ส่วนที่เห็นเหล็กโผล่มาตอนนั้น ก็จะเป็น จะทำเสาโชว์ซึ่งจะทำภายหลังอีกรอบหนึ่งครับ ในคลิปนี้ก็จะมี เสาโชว์ซึ่งทำเสร็จแล้ว เดี๋ยวจะมาถ่าย ให้ดูอีกรอบหนึ่งครับ การทำขั้นบันได ก็ลักษณะทำก็เหมือนทั่วๆไป